ที่ผมและน้องๆ โครงการฮีโร่สานฝันปันรักเพื่อน้องเด็กจาก 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือหน้าสนาม King Power Stadium ของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ครับ เดี๋ยวเราจะดูเกมเลสเตอร์พบกับวัตฟอร์ดกันนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูเกมเมื่อวานนี้น้องๆ ชุดนี้อุ่นเครื่องกับเด็ก Academy U12 ของเลสเตอร์อย่างสุดมันทีเดียวครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเกมเลสเตอร์กับวัตฟอร์ดกัน น้องๆ พร้อมไหมครับ หนึ่งวันก่อนที่จะได้ชมเกมพรีเมียร์ลีกที่เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านพบกับวัตฟอร์ด น้องๆเยาวชน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยเราได้ลงลับฝีเท้ากับเด็กชุด U12 Academy ของเลสเตอร์ซิตี้ แม้ว่านักเตะของเลสเตอร์ซิตี้เจ้าถิ่นจะมีรูปร่างสูงใหญ่กว่า แต่นักเตะของไทยเราเรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วสามารถสู้กับทีมเจ้าถิ่นได้อย่างสนุก และแพ้ไปอย่างหวุดหวิดเพียงแค่ 2-3 เรียกว่าชนะใจทีมเลสเตอร์ซิตี้เป็นอย่างมาก จากนั้นในวันเสาร์ที่ผ่านมา น้องๆ ได้ไปที่ King Power Stadium อีกครั้งหนึ่ง ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ชมเกมที่ทีมจิ้งจอกสยามลงสนามพบกับวัตฟอร์ด น้องๆ ชมเกมอย่างลุ้นระทึก แต่สุดท้ายก็ได้เฮกันอย่างเต็มที่ หลังจากที่นักเตะเลสเตอร์ซิตี้เอาชนะวัตฟอร์ดไปได้อย่างสวยหรูถึง 3-0 สุเนศ แย้มแสงสังถ่ายภาพ ผมวิจยะสาธิตกรีกุล รายงานจาก King Power Stadium สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ ประเทศอังกฤษ